สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ exclusive มากๆเลยนะ ผมจะพาเพื่อนๆมาชมของสะสมสุดพิเศษของผมนะครับ นี่คือหนังสือการ์ตูนนะฮะที่ผมสะสมมาตั้งแต่สมัยวัยเด็กนะครับการ์ตูนก็มีเยอะแยะมากเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นนี่เลย Dragon Ball Doraemon นะครับ เยอะแยะเลยนะฮะด้านในนะครับก็ยังมีอีกนะครับเต็มไปหมดเลยนะ ข้างในนี่ก็เป็นเกมกลคนอัจฉริยะนะฮะยูกิโอนะครับแล้วก็ไม่ได้มีแค่ตู้เดียวด้วยนะครับ นี่ฮะมีอีกหนึ่งตู้นะครับ เรื่องนี้นะฮะดังมากๆเลยนะครับโปเกมอนนะผมแล้วก็มีบีทเทพมรณะด้วยนะครับนารูโตะก็มีนะฮะเต็มไปหมดเลยนะครับ แต่ว่าต้องบอกเลยว่าช่วงนี้เนี่ยผมไม่ได้อ่านหนังสือการ์ตูนเลยนะฮะไม่ค่อยได้เบียวเลยช่วงนี้เพราะว่าผมมาติดเกมเว้ย Golden Spatula นะฮะทำให้ผมนะแทบจะไม่ได้อ่านการ์ตูนพวกนี้เลยนะฮะและเพื่อนๆกำลังเห็นอยู่ณขณะนี้นะครับไม่ใช่ภาพจากการ์ตูนหรืออนิเมะเรื่องอะไรนะฮะภาพที่เห็นอยู่นี้มาจากเกม Golden Spatula นะครับเกมลูกรักอันดับหนึ่งของผมนี่เองนะฮะคือต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าใน SET 15 นี้นะครับจะมาในธีมของอนิเมะนะฮะซึ่งตัวละครต่างๆภายในเกมเนี่ยนะครับก็จะรูปร่างลักษณะคล้ายๆกับตัวการ์ตูนนะครับหลุดออกมาจากในอนิเมะเลยนะครับและคอมโบภายในเกมเนี่ยนะครับแทบจะถอดแบบมาจากการ์ตูนในหลายๆเรื่องเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็น One Piece การ์ตูนเซนไตต่างๆนะฮะ Solo Leveling Sailor Moon นะครับและอื่นๆอีกมากมายนะครับซึ่งวันนี้นะครับผมจะมาแนะนำ3 คอมโบที่ใช้ไต่ rank ได้เป็นอย่างดีในเซตนี้ให้เพื่อนๆได้ชมกันนะฮะเพื่อนๆทางบ้านคงจะอยากรู้กันแล้วใช่ไหมครับว่าภายในเกมเนี่ยมันจะรูปร่างหน้าตาเป็นยังไงและคอมโบไหนนะใช้ในการไต่ rank ได้บ้างนะครับไปชมกันเลยฮะและนี่คือฉากเปิดตัวนะครับของ SET 15 นะฮะโผล่มาถึงก็น่าสนใจเลยนะครับดูเจ้า monster นั่นดิฮะน่ารักมากเลยนะครับยังกับเป็น monster ที่หลุดออกมาจากโลกการ์ตูนอ่ะนะฮะเป็นพวกแบบว่าต่างแดวต่างโลกอะไรแบบนั้น <laughs> คอนเซปต์ต่างโลกนะครับเป็นแมงกะพรุนตัวน้อยๆนะฮะ ซึ่งความพิเศษของ patch นี้หรือว่า SET 15 นี้นะครับพิเศษมากๆเลยฮะและนี่ครับผมความพิเศษอย่างแรกฮะผลปีศาจครับผมจากวันพีซนะครับมาแล้วฮะผลปีศาจเจ๋งมากความพิเศษของผลปีศาจถามว่าทำอะไรได้นะครับผลปีศาจถ้าหากว่าเราเอาให้ตัวละครของเรากินเนี่ยนะครับมันจะสามารถอัปเกรดตัวละครของเราให้เก่งขึ้นได้นะครับนี่เราก็เลือกเอาเลยนะฮะว่าเราอยากจะ ให้มันเพิ่มความสามารถอะไรนะครับ ผมก็อาจจะเอาอันตรงกลางนะเพิ่ม damage โหเปิดฉากมาเจอนาฟิลิ2ดาวเลยครับผม ซึ่งนาฟิลิเนี่ยเป็นเผ่า Soul Fighter กับ Juggernaut นะครับและผมมี Soul Fighter อยู่ในบอร์ดอยู่แล้วนะฮะเวโก้ครับเล่นเลยครับผม ไอ้ก่อนหน้านี้ที่ผมยัดผลปีศาจเข้าไปให้กับเจคใช่ปะถ้าหากว่าเราขายตัวละครนะครับผลปีศาจก็จะเด้งออกมานะฮะเพื่อนๆก็สามารถย้ายผลปีศาจใส่ให้ตัวละครตัวอื่นแทนได้นะครับอย่างตอนนี้เนี่ยผมรู้สึกว่าเวโก้นะฮะมันเป็นตัว3เหรียญนะครับค่อนข้างเก่งแล้วก็ยัดผลปีศาจให้เวโก้แล้วก็เลือกความสามารถใหม่ได้เลยนะครับรวมร่างกับพันธมิตรเริ่มการต่อสู้ได้รับค่าสถานะเพิ่มเติม คือแบบว่าแต่ละความสามารถเนี่ยต้องอ่านให้ดีเลยนะครับเพราะมัน น่าจะมีประโยชน์มากๆเลยถ้าเราใช้อย่างถูกวิธีนะครับ ผมก็เอาตรงกลางมานะฮะตอนนี้นะ combo ของเราเป็นSoul Fighter นะครับเป็นอีกหนึ่ง combo ที่ ใช้ไต่ rank ได้อย่างดีเลยนะครับ Soul Fighter เนี่ยมันก็จะ feeling ประมาณแบบว่า Street Fighter อะไรอย่างเงี้ยป่ะเป็นแบบนักสู้วิญญาณนะฮะ Soul Fighter นะฮะก็น่าจะคล้ายคลึงกับพวกแบบ Street Fighter อะไรอย่างเงี้ยนะStreet Fighter นี่เขาก็เป็นการ์ตูนมานะครับ การ์ตูนมาก่อนนะแล้วค่อยทำมันเป็นเกม หรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะแต่ผมจำได้ว่ามันมีการ์ตูนเหมือนกันอะการ์ตูน Street Fighter ออกมาแนวแบบนักสู้วิญญาณนะครับ สำหรับ combo นี้นะฮะเล่นง่ายมากเลยนะครับนี่ตัวหมากแม่งขึ้นมาถี่จัดฮะและนี่คือหมากทั้งหมดของเผ่า Soul Fighter นะครับตัวแรกนาฟิลินะครับ1เหรียญนะฮะแล้วก็คาตาลิน่าไม่ใช่ดิคาริซ่านะครับราคา1เหรียญเหมือนกันนะฮะนี่ตัวนี้นะครับ ซินชาว ผมอ่านผิดปะ <laughs> 2เหรียญนะครับแล้วก็มีทางด้านของลักนะฮะ2เหรียญนะครับเวโก้โคตรเท่เลยฮะ3เหรียญนะครับและตัวนี้นะฮะเซตนะครับ4เหรียญนะครับเป็นตัวแท้งนะฮะและตัว damage สำคัญนะครับซามิล่า4เหรียญและ5เหรียญครับตัวนี้หลายๆคนน่าจะชอบนะครับเกวนนะฮะน้องอยู่เผ่า Soul Fighter และน่ารักมากเลยนะครับ damage หลักก็จะเป็นทางด้านของเจ้าซามิล่านะครับตัวแท้งก็เซตนะฮะ สำหรับ combo นี้ เล่นง่ายนะครับเพราะว่าตัวหมากมีทั้งหมด8ตัวนะครับและ Soul Fighter สูงสุดได้8ตัวนะครับ ยังไงก็หาหมากได้ไม่ยากนะฮะถ้าผมลงรักไปปุ๊บจะกลายเป็น4 Soul Fighter ครับผมและตอนนี้นะฮะเราก็ได้ตัวแบกของเผ่า Soul Fighter มานะครับซามิล่าครับผม หยิบมาเลยครับผมเอาซามิล่าลงนะครับจากนั้นนะถอดของนะครับออกนะจาก คาริสตานะครับ เอาใส่ให้ซามิล่าทั้งหมดเลยนะฮะแหม และผลปีศาจนะครับมันจะมี2ลูกนะฮะใน1เกมนะครับลูกแรกผมให้เซตไปแล้วใช่ไหมอีกลูกหนึ่งก็ใส่ให้ตัวแบกอย่างซามิล่าเลยครับผม เราก็ดูนะฮะว่าอันไหนดีที่สุดนะครับแล้วก็กดมาเลยไม่สนใจเกาะของศัตรูนะฮะเอามาเลยครับเพราะว่าในทีมของเรานะตอนนี้ซามิล่าผมไม่มีเจาะเกาะเลย ก็นี่เลยครับเลือกมาให้คุ้มนะฮะกับสิ่งที่เราขาดนะฮะจะทำให้บอร์ดของเราแข็งขึ้นมากเลยนะฮะสำหรับผลปีศาจ เป็นอะไรที่ดีมากเลยนะ ถ้าเลือกได้ดีๆ เนี่ย
Would it help if I apologize?
ผมบอกเลยว่า win ได้แบบสบายๆเลย และตัวสุดท้ายของเรานะครับเกวนนะครับอยู่ในนี้ด้วยหมาหมุนอยากได้จังเลย อย่า อย่านะ ได้มาแล้วครับผมไหนที่สุดนะฮะ ก็มาเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนไปดูนะครับ กับ combo 8 Soul Fighter นะจะเป็นยังไงถ้าผมเอาเกวนลงไปนะครับปรับ นี่อ้าว อ๋อผมเอาผิดตัว <laughs> นี่8 Fighter นะครับโคตรเถื่อน และเราก็ถอด item ออกมาให้น้องเกวนเลยฮะ ใส่ไปเลยตึงๆนะครับเกวนนี่เป็นตัวสายเวทนะครับ item ก็ออกแนวเวทๆนิดนึงนะฮะแต่ damage หลักก็ยังเป็นน้องซามิล่าอยู่ดีนะครับซามิลามิลาเอเอ ก็เท่านี้นะครับก็จะได้8นักสู้พลังวิญญาณแล้วนะครับ โคตรโหดโคตรอันตรายนะครับ แต่เราสามารถทำบอร์ดให้เก่งขึ้นไปมากกว่านี้ได้อีกนะครับถ้าเราขึ้นเลเวล9นะฮะเดี๋ยวผมจะขึ้นเลเวล9แล้วหาหมากตัวนั้นให้เพื่อนๆชมกัน แต่ตอนนี้คือโหดมากแล้วนะ ตบไปด
Would it help if I apologize?
ิ ความยากของ combo นี้ก็คือต้องหาเจ้าน้องเกวนเนี่ยแหละให้เจอนะครับแต่จริงๆเลเวล8เนี่ยถ้าเราได้ซามิล่าตึงๆ2ดาวมามันก็พอแบกไหวแล้วนะฮะแล้วก็ขึ้นเลเวล9หาเกวนก็ไม่ใช่เรื่องยากนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่ง combo ที่เล่นง่ายและไต่ rank ได้ดีนะฮะเอาไปเล่นกันได้เลยนะครับโหซามิล่า2ดาวแล้วฮะในที่สุดนะครับ ผมจะเล่นแค่2ดาวพอนะเพราะผมจะเก็บตังค์ไปขึ้นเวลเพื่อหาหมากตัวสุดท้ายของเรานะครับ นั่นก็คือ โยเนะฮะได้มาแล้วครับถ้าผมลงโยเนะไปปุ๊บ มันจะเชื่อม Edgelord ให้กับทางด้านของซามิล่าฮะ damage แรงขึ้นนะครับและนี่คือ full combo นะฮะของ Soul Fighter นะครับเราเล่น8 Soul Fighter แล้วก็ใส่โยเนะขึ้นมาเพิ่มอีก1ตัวนะครับแค่นี้บอร์ดเราก็เรียกได้ว่าแทบจะไม่มีใครล้มได้แล้วนะครับ นี่ฮะเรามาดูศักยภาพความโหดกันนะครับ บ้านนี้ไม่ได้อยู่ในสายตาของผมแน่นอนนะฮะ ซามิล่าผมหลังจากที่ได้ skill นี้ตึงมากๆมันจะหมุนเข้าไปครับ ดูดิเป็นเบเบดเลยอะหรือว่าอันนี้เขาอิงมาจากการ์ตูนเรื่องเบเบดกันนะ หมุนขนาดนี้ เปี้ยงเข้าไปฮะ โดนไป ยังไม่ตายฮะแต่รอบหน้าไม่น่ารอดแน่นอน เราพยายามรีบ reroll เลยครับตั้งบอร์ดให้มันแข็งที่สุดเท่าที่จะทำได้นะฮะอยู่ไหนวะ อยู่ไหนครับเอ้ยเซตผมจะ3แล้ว จะ3ดาวแล้วเซต โอ้น้องเกวน 2 ดาวสวยครับ เอาให้สุดไปเลยฮะเซตขาดอีกตัวเดียวเท่านั้นนะจะ3ดาว ถอดไอเทมออกมาหน่อย นี่อันนี้เลย มาคลิเวท เรามาดูการต่อสู้ครั้งสุดท้ายกันนะครับว่าจะเป็นยังไงฮะ เดือดเลยนะ ผมบอกเลยว่าตอนนี้นะครับรอแค่ชัยชนะอย่างเดียวก็พอแล้วนะฮะบอร์ดแบบนี้ไม่น่าจะแพ้ใครได้แล้ว ตึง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 เข้าไปหมุนปั่นเข้าไปปั่นเข้าไปแบบนี้หมากของฝ่ายตรงข้ามนะครับเรียกได้ว่าหมดเกลี้ยงฮะ สวยงาม และสำหรับในเกมนี้นะครับ augment แรกสุดนะครับผมเลือกมาเป็น level up นะทำให้เราสามารถขึ้นเลเวลได้ไวมากนะครับนี่ส่วน augment ที่2นะครับผมหยิบมาเป็น power up นะฮะรอบต่อไปก็จะสามารถได้ augment ที่เก่งกว่าคนอื่นนะครับและตานี้เนี่ยเนื่องจากเลเวลเราขึ้นไวนะครับผมได้เจ้าจาแวนมาไวมากนะครับ เป็นหมากสี่เหรียญนะฮะเผ่าMighty Mech นะครับซึ่ง เราจะมาเล่น combo Mighty Mech กันในเกมนี้นะครับซึ่งเป็นอีกหนึ่ง combo ที่เก่งมากๆใช้ไต่ rank ได้อย่างดีเลยนะฮะมันเป็นเผ่าหุ่นยนต์นะครับถ้าหากว่าอิงตามอนิเมะก็จะเป็นพวกแบบแนวเซนไตนะฮะแบบ หน่วย5สีรวมกันขี่หุ่นอะไรประมาณอย่างเงี้ยนะครับตัวละครมันจะเท่มากเลยนะและพวก augment ต่างๆเนี่ยมันมี augment ในการขี่หุ่นด้วยนะเว้ยโคตรเท่อะนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูนะฮะว่าถ้าหากว่าเราสามารถเสกหุ่นออกมาได้เนี่ยจะเป็นยังไงนะครับโอเคครับผมและใน wave นี้นะเราขึ้นเลเวล8แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะรีบหาหมากที่เป็นเผ่า หุ่นยนต์มาให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับอยู่ไหนวะเอ้ยนี่ไงเจอแล้ว ต้องบอกว่าหมาก combo ของ เผ่านี้นะครับ ค่อนข้าง หาไม่ยากแต่หาไม่เจอ อยู่ไหนนี่ไงเจอแล้วโอเคพอผมลงไปปุ๊บนะครับ นี่เสกหุ่นออกมา ตัวแบกของเราเป็นคาม่านะครับยัดไอเทมให้มันเลยนะฮะ ส่วนตัวอื่นที่ไม่ใช้ก็ขายทิ้งนะครับ ผมบอกก่อนเลยนะว่าตอนนี้เนี่ยผมพยายาม reroll เพื่อจะหาหมากให้เจอนะ แต่ก็ยังไม่ค่อยเจอเท่าไหร่เลยนะครับ แต่ว่ามันได้มาแล้วฮะ3 Mighty Mech เรียกสั้นๆว่า3 Mighty แล้วกันนะครับเห็นว่ามันจะมีหุ่นยนต์นะครับกาลิโอตัวนี้นะครับเป็นหุ่นที่ เผ่า Mighty เนี่ยเรียกขึ้นมานะครับโอ้โคตรเท่เลยนะอยู่ในบอร์ดเนี่ยแบบอย่างเฟี้ยว และ augment ที่เราจะเลือกนะครับ อะไรดีเนาะ อัญเชิญผู้กล้าเวทมนต์นะฮะจากอีกจักรวาลหนึ่งมาช่วยโคตรเท่ รอบนี้นะครับผมหยิบมาเป็นอันนี้แล้วกันนะฮะ skill ติด cri เฟี้ยวๆไปเลย และนี่คือหุ่นยนต์ที่เราเรียกออกมานะครับ เห็นไหมโคตรเท่เลย นี่ตัวนี้เลยนะครับ แต่เดี๋ยวเราจะหาเผ่า Mighty ต่อนะครับอยู่ไหน
Rubbing my head on you means you're mine.
เอ่ย ไม่เจอเลย อยู่ไหนกันหมด เผ่า Mighty นี่ไง
Rubbing my head on you means you're mine.
เจอคาม่าอีกหนึ่ง ตัวนะครับ และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งในเผ่า Mighty นะฮะอาร์ท็อกนั่นเอง ผมจะค่อนข้างลงหมากให้มัน combo เชื่อมกันแล้วนะ โอเค ตอนนี้ combo เราครับเริ่มมาแล้วนะฮะแต่ยังไม่ครบนะ slam item ให้กับตัวแท้งนิดนึงนะครับ จาแวนนะฮะตัวแท้งนะครับของเผ่า Mighty นะฮะตัวยืนหน้าของเราถึกมากๆเลย เดี๋ยวผมจะให้เพื่อนๆดูนะหลังจากที่ ครบ7 Mighty แล้วจะเป็นยังไงนะครับหุ่นยนต์ของเราจะตัวใหญ่มากเลยนะฮะตอนนี้แค่3หุ่นยนต์ก็เก่งแล้วนะ
Greater foes.
เพราะว่าบอร์ดของเรานี้เป็นบอร์ดที่ มีแต่ตัวราคาแพงๆนะครับก็เลยจำเป็นที่จะต้องขึ้น fast 8มาให้ไวนะโอ้และนี่ฮะโยเนะฮะเผ่า Mighty ตัว5เหรียญนะครับมาอย่างไวเลยฮะ
Heart is iron.
ถือว่าดีเลยครับทำให้เราสามารถขึ้นได้ไวโอเคแล้วตอนนี้นะครับ ครบแล้วฮะเผ่า Mighty ทั้งหมด นะครับเดี๋ยวผมจะลงให้ดูเลยฮะโยเนะไปก่อนเลยตามด้วยลูเซียสนะครับแล้วก็นี่เลยฮะแกกแพ็คนะครับหุ่นยนต์ของเรานะฮะจะอัปเกรดกลายเป็น3ดาวนะครับโคตรโหดโคตรตึงโคตรอันตราย นี่ เป็นไง3ดาวครับและไอเทมแบบเต็มๆ3ชิ้นนะฮะหุ่นยนต์ตัวนี้โคตรเก่งโหดมากนะครับ ตอนนี้นะฮะ ต้องบอกเลยว่าไม่มีบ้านไหนเอาเราลงแล้วแหละ ขนาดลิฟต์ยังเอาผมไม่ลงเลยเพราะผมเดินขึ้น อะไรอะ เหลือแค่ทำหมากทั้งหมดให้กลายเป็น2ดาวนะครับก็เรียกได้ว่ารอวินได้เลยส่วนเผ่า Mighty Mech นะครับที่ผมโชว์ไปเมื่อสักครู่นี้มีด้วยกันทั้งหมด7ตัวนี้เลยนะครับตัวแรกนะฮะก็จะเป็นทางด้านของ Artok นะ1เหรียญตัวที่2ก็จะเป็น Lucian นะครับ1เหรียญเหมือนกันนะครับแล้วก็ตามมาด้วย GP นะครับหรือว่าแกกแพ็กนั่นเองนะครับตัวนี้จะ2เหรียญนะครับพอลง3 Mighty Mech ปุ๊บก็จะมีหุ่นโผล่มาแล้วนะฮะตามด้วยเซนน่าครับตัว3เหรียญนะครับแล้วก็นี่ฮะจาวานนะครับตัว4เหรียญตามมาด้วยกับคาม่าครับตัว4เหรียญนะครับ4เหรียญจะมี2ตัวนะจาแวนตัวแท้งแล้วก็คาม่าตัว damage หลักนะครับ หุ่นเราก็จะกลายเป็น2ดาวแล้วนะครับและตัวสุดท้ายนะฮะนี่เลยโยเนะนะครับ ตัวสุดท้ายตัว 5 เหรียญนะครับ จะทำให้หุ่นเรา 3 ดาว และนี่นะครับคือ Final Board ของเรานะครับ ก็จะมีMighty Mech ทั้งหมด 7 ตัวนะครับ แล้วก็ใส่ลีซินมาเพิ่ม 1 ตัวนะครับ และอีกตัวหนึ่งก็เป็นทางด้านของเลนนะครับ จะทำให้ combo ของเราเชื่อมกันได้ขนาดนี้เลยนะครับ โอ้โห อย่างเฟี้ยวนะฮะ ซึ่งคาม่าเนี่ยมันจะเป็น damage เวทนะครับ ก็ใส่ของเวทให้มันเลยนะฮะ ส่วนจาวานเนี่ยจะเป็นตัวแท้งนะใส่ของแท้งให้มันไปหนาๆเลยนะครับ แล้วก็มีอะไรดีๆ ก็ใส่ให้โยเนะได้นะครับ เพราะโยเนะเนี่ยก็เป็นตัวแบกช่วยให้กับเราอีกหนึ่งตัวละครเลยนะครับ ใส่ให้โยเนะถึกๆไปก็ได้นะ เพราะว่า damage หลักของเราอยู่ที่เจ้าคาม่าอยู่แล้วนะครับ คาม่าเป็น damage เวทนะครับ ที่เหลือก็ รอชัยชนะได้แบบสบายๆครับผม คือตอนนี้ไม่มีบ้านไหนสู้ได้แล้วฮะ <laughs> และสองบ้านนี้ครับเขาเจอกันนะครับ น่าสงสารมากเลยนะ เพราะใครจะมาชนะก็โดนเราตบอยู่ดีฮะ และบ้านที่ชนะก็น่าจะเป็น อ๋อ แน่นอนนะฮะ
The Star Guardian's plans never go wrong.
ที่ 2 นั่นเองนะ ครับ เหลือ2คนสุดท้ายแล้ว มาดูกันหน่อยเซ ว่าจะเป็นยังไง รอบสุดท้ายนี้ผมก็รีโลให้หมดตัวไปเลยแล้วกันนะฮะ เพราะว่าไม่มีอะไรจะทำแล้ว
Another fight,
รีทิ้งไป
another.
โอเคครับ เรามาดูฉากสุดท้ายของ ฝ่ายร้ายกันนะ เพราะเรามันทีมคุณธรรมนะครับ หุ่นรบเซนไตยังไงก็ต้องชนะอยู่แล้วครับผม สำหรับ combo นี้ก็เป็นหนึ่ง combo ที่ผมมองว่าเก่งมากๆ และใช้ไต่ rank ได้เป็นอย่างดีเลยนะครับ เพื่อนๆก็ลองเอาไปใช้ได้นะ เป็นอีกหนึ่ง combo ที่ผมแนะนำเลยครับ สวยงาม และในตานี้นะฮะ Encounter ของเรานะ มาเป็นทางด้านของ Sentinel กับ Emblem 3 ชิ้นนะครับ และใน Golem เนี่ย มีเผ่า Star Guardian อยู่นะครับ ซึ่งเผ่านี้เนี่ยนะฮะ มันจะเปรียบเสมือนเซเลมูนเว้ย ตัวละครนะครับ ถ้าผมลงไปปุ๊บ นี่เป็นไง ฟุ้งฟิ้งกระดิ่งแมวนะฮะ ซึ่งต้องบอกเลยว่า เผ่านี้เนี่ยตัวละครจะเป็นผู้หญิงล้วนหมดเลยนะครับ และนี่คือตัวละครทั้งหมดของเผ่า Star Guardian นะครับ เป็นตัวละครหญิงล้วนทั้งหมดเลยนะฮะ ตัวแรกครับเร็วตัว 1 เหรียญนะครับ แล้วก็นี่ครับผมเป็นทางด้านของซินด้าก็ 1 เหรียญเช่นกันนะครับ 2 เหรียญนะครับไซย่านะฮะ แล้วก็ตัวนี้ครับเป็นตัวแท้งนะฮะเนโกะครับก็ 3 เหรียญนะครับ แล้วก็นี่ฮะอารินะครับ เป็นตัว 3 เหรียญนะครับ ตัวนี้ครับป๊อปปี้ฮะก็เป็นอยู่หน่วยเดียวกับ Star Guardian ด้วยนะครับ ราคา 4 เหรียญนะครับ ตัวแท้งนะฮะ แล้วก็ damage หลักนะครับของ Star Guardian จิงนะครับ ตัว 4 เหรียญเช่นกัน และตัวสุดท้ายฮะเซราฟินนะครับ ตัว 5 เหรียญเผ่า Star Guardian ครับผม combo ของเราเนี่ยนะครับ ก็จะให้ป๊อปปี้เนี่ยเป็นตัวแท้งแล้วก็จิงเป็นตัว damage นะฮะทุกตัวจะเป็นหญิงล้วนนะครับ หลังจาก เราลงจิงไปปั๊บ เปี้ยง โอ้โห บอร์ดอย่างสวยครับผม แล้วก็จัดมงจัดหมากให้มันสวยงามขึ้นนิดนึงนะครับ ถอด item ก่อน ใส่ให้จิงฮะจิงจะเป็น damage หลักของเรานะครับลองมาก็จะเป็นวรุษนะฮะตัวนี้นะครับแล้วก็ แทงหลักครับผมมานี่ฮะแทงหลักของเราคือน้องป๊อปปี้นะครับ และในที่สุดนะเราก็ได้มาแล้วครับผม Star Guardian ตัวสุดท้ายเซราฟินนะเอาเซราฟินลงแทนจาวานเลยนะครับโอ้โหโคตรสวยฮะ หลังจากลงไปในบอร์ดนะครับเซราฟินเนี่ยจะเป็น Prodigy นะครับเชื่อมกับทางด้านของเจ้าซินด้าด้วยนะครับเป็น2 Prodigy นะปั๊มบอร์ดขึ้นเลเวล10เลยฮะ นี่แล้วลงจินครับหมากตัวสุดท้ายของเราเปี้ยงเข้าไปนะครับจะได้เชื่อมอีกนะฮะเป็น3 sniper นะ จากนั้นนะครับหยิบอะไรดีเนาะตอนนี้นะฮะหยิบอะไรก็ได้ฮะโหดหมดเลย เอาเป็นนี่แล้วกันนะครับ <laughs> เกาะเวท ขอเล่นเดือ ของดีฮะแล้วก็ใส่เป็นกุนซูให้วรุษไปเป็นอันจบนะครับแบบเลือด100เต็ม ผมบอกเลยนะถึงแม้ฝั่งตรงข้ามจะ3ดาวเยอะขนาดไหนก็สู้เราไม่ได้แน่นอน เพราะว่าบอร์ดเรามันตึงขนาดนี้ฮะแล้ว combo นี้นะสามารถเอาไปไต่ rank ได้จริงนะครับโหดมากนะ อลังการงานสร้างจริงๆ skill แต่ละตัว เรียบร้อยครับ
เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับ เริ่มคันไม้คันมืออยากไปเล่นกันแล้วใช่ไหมล่ะ เมื่อเซตใหม่มาแล้วก็ต้องมาคู่กับจิบิและสนามใหม่ด้วยจิบิสาวๆอีกเพียบและกระดานน้องแมวสุดน่ารักไปเลย เท่านี้ยังไม่พอตัวเกมยังมีแจกของรางวัลมากมายให้แก่ผู้เล่นทุกๆคนแบบจุกๆ แถมมี Little Legend ที่ limited เฉพาะเซตนี้อีกด้วย รออะไรกันอยู่ล่ะ โหลดเกมแล้วเข้าไปบวกในโลกของอนิเมะกันเลยครับ
Fearless.